คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็สวัสดีนะครับ FC มิตรรักนะครับผมที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ ครับผมวันนี้นะครับก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆเลยนะครับกับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับสูตรเจาะ2ตัวนะครับแอดได้อยู่ที่3แล้วก็6นะครับเม็ดเดียว6นะครับเจาะ2662นะครับสำหรับใครที่อยู่ในบ้านนะครับจะได้ ตัวเจาะนะครับ62หน้าช่องเจาะแค่3คู่อย่างที่พลาดหน้าช่องโอกาสพลาดจะสูงสำหรับตัวเจาะนะครับ5ตัวเด่นนะครับในบ้านเต็มเบลนะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีก็ได้พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมสูตรจากทางช่องแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยนะครับในข้อสอบประจำวันจันทร์ที่22ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับประจำวันจันทร์ที่22นะครับ กันยายนพ.ศ. 2568นะครับกับเลขสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้ว ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับแนวทางนะครับของ ลาวพัฒนานะครับในปีพ.ศ. 2500นะครับผม68นะครับก็เดินทางมาถึง เดือนกันยายนแล้วนะครับผม เดือนกันยายนนะครับ ก็เดินทางมาถึงครั้งที่19นะครับ ครั้งที่9นะครับโทษที ข้อสอบล่าสุดนะครับ050862บางที่เอา05นะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่ก็เอา80นะครับบางที่ก็682นะครับบนด้วยกันนะครับสำหรับงวดนี้อย่างที่แอดแจ้งนะครับใครที่อยู่ในบ้านนะครับเม็ดเดียว6นะครับเจาะ62นะครับสำหรับหน้าช่องนะครับเจาะ 3ตัวนะครับโอกาสพลาดมันสูงนะครับหน้าช่องใครที่อยู่ในบ้านเต็มเบลนะครับ6226ก็ยินดีกับ FC มิตรรักนะครับที่มีความโชคดีนะครับก็ได้พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากชมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยแอดก็จะทำไปตามสูตรเช่นเคยนะครับ ช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับ แอดก็จะมี3สูตรนะครับจะมีสูตรตารางวันถุงเงินแล้วก็สูตร มังกรทองนะครับแล้วก็สูตรเดินดีนะครับ จะใช้ในการคำนวณข้อสอบนะครับไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับ FC พี่น้องนะครับเป็นเลขตารางวันนะครับจะมีจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์หรือว่าอาทิตย์นะครับเลขออกวันไหนคำนวณวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณให้ชมวันจันทร์นะครับออกอังคารคำนวณให้ชมวันอังคารนะครับ ล่าสุดนะครับผมก็สอบออกวันศุกร์นะครับจะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสูตรเจาะ2ตัวนะครับแอดได้6นะครับแล้วก็3นะครับหรือว่า8นะครับ มันกลับหัวเนาะ สำหรับตัวเด่นนะครับ6เม็ดเดียวนะครับแอดเจาะให้อยู่นะครับผม2 6อย่างที่แจ้งใช้เลขผสม และจับในตารางก็ได้นะครับผมบางทีเอา80นะครับสายวินเนาะ สำหรับต่อไปจะเป็นวันจันทร์นะครับจะมีเลข1เลข4เลข7เลข6หรือว่าเลข9กับหัวเลข5คือเลข5แล้วก็เลข0คือเลข0เกินสามารถจับวินได้เหมือนกัน ข้อสอบงวดนี้นะครับแอดก็จะคัดลงชุดวินนะครับสำหรับชุดวินของเราจะใช้สูตรตารางวันถุงเงินนะครับผม5ตัวสูตรจากทางช่อง1ตัวนะครับรวมกันเป็น6ตัวนะครับก็จะมีเลข0เลข1นะครับเลข2นะครับเลข5เลข6แล้วก็7นะครับจะใช้ชุดวิน6ตัวพอนะครับ สำหรับสูตรเจาะนะครับผม2ตัวเน้นๆนะครับสูตรที่บวกออกมาได้มากที่สุดนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ เน้นรูดนะครับผมอยู่ที่0แล้วก็5นะครับสายวิ่งสายรูดรูด0กับ5นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ0แอดจะเจาะไม่เยอะนะครับผมหน้าช่อง นะครับเจาะให้แค่3คู่ นะครับก็จะมี0 1 0110นะครับ0660นะครับ0770นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะนะครับ เจาะ3ตัวโอกาสพลาดมันจะสูงนะครับเจาะ5คู่หรือว่า6คู่โอกาสพลาดมันจะน้อยสำหรับในบ้านแอดจะเจาะประมาณ5คู่อย่างที่เห็นนะครับอย่างที่เห็นนะ62นะครับ หรือกลัวพลาดก็จะเป็น0 1 0 2 0 5 0 6ลบกับผมไป09 07แล้วก็04ที่คัดออกไปนะครับ สำหรับตัวที่2นะครับเน้น เน้นรูดอยู่ที่5นะครับจะมี05 5005 5115 5225นะครับแล้วก็5665นะครับประมาณนี้ นะครับหรือว่ากลัวพลาดเลยก็รูดเลยนะครับไม่รูดก็0 5 5 1 5 2 5 6 5 9 5 7หรือว่า54ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่กลัวพลาดนะครับ สำหรับตัวเด่นของเราสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ สำหรับนะครับ FC มิตรรักนะครับอย่างที่แจ้งนะครับเห็น6มาทีไรคิมจะกลับนะครับใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่นะครับมันตัวเดียวกันถ้ามา9009ก็จะหวาวุ่นแล้วก็5995นะครับจะกลับเฉพาะตัวเด่นมานะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะ2ตัวนะครับเน้นๆนะครับจากทางช่อง นะหรือว่ากลัวพลาดก็จะรูดเลยสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคัดให้จับวินได้เลยนะครับในตาราง สำหรับสูตรเจาะ4ตัวหรือ6ตัวจะใช้เป็นเลขผสม นะครับจะใช้เป็นเลขผสมนะครับก็คือ เลขผสมของเรานะครับก็จะมีอยู่ที่นะครับ0 7นะครับ0 7นะครับผม72นะครับสำหรับตัวเด่นของเรานะครับ0772นะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่6 7 5 0นะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่ 6 0 7 0นะครับสำหรับตัวเด่นของเรานะครับ6070นะครับ สำหรับ6ตัวเด่นนะครับจะเป็นอยู่ที่0 6 7 2 5 0นะครับสำหรับข้อสอบชุด6ตัวนะครับจากทางช่อง สำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชอบตัวแอดคัดให้จับวินตารางได้เลยนะครับสำหรับเบิ้ลนะครับจะมี00แล้วก็55กันให้2คู่สายเบิ้ลตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นจากทางช่องแอดคิมก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วงวดที่แล้วก็เม็ดเดียว6เจาะเข้า62ชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่นะครับชอบอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับ FC พี่น้องอยากได้ข้อสอบเลขวิ่งหรือว่าเม็ดเดียวก็คอมเมนต์มาบอกแอดท้ายคลิปนะครับจะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่งเม็ดเดียว FC พี่น้องรับชมครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ